สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการชำระเงินมาตรา สี่สิบ ผ่านโทรศัพท์มือถือของเราได้ง่ายๆนิดเดียวค่ะ โดยใช้ระยะเวลาไม่นานเลยค่ะ เริ่มจากการที่ให้ไปดาวน์โหลดแอป ShopeePay ไว้ในโทรศัพท์มือถือนะคะ หลังจากที่เราดาวน์โหลดเข้ามาในโทรศัพท์มือถือแล้วให้กดคลิกเข้าไปในแอปค่ะ จะเห็นตรงมุมขวาบนนะคะคำว่าจ่ายบิลให้กดเข้าไปตรงนั้นเลยค่ะ ทีนี้ถัดมาให้กดคำว่าบิลประกันและประกันสังคมค่ะ หลังจากนั้นเราจะเห็นคำว่าประกันสังคมมาตรา สี่สิบ ค่ะ อยู่ด้านบนให้กดเข้าไปเลยนะคะ ถัดมาให้เราพิมพ์เลขบัตรประชาชน สิบสาม หลักที่เราต้องการจะชำระเงินค่ะ พอเรากดเลข สิบสาม หลักแล้วนะคะ ก็จะเห็นคำว่าชื่อลูกค้าชื่อว่าอะไร แล้วก็จะดูจะสามารถดูได้ว่าอัตราเงินสมทบต่อเดือนเนี่ยเท่าไหร่ แล้วกดถัดไปได้เลย กดคำว่า เช็คเอาท์ ค่ะ พอมาหน้านี้เราก็สามารถกดคำว่าชำระเงินผ่านธนาคารที่เราได้ผูกบัตรกับแอปนี้ไว้นะคะ บางคนก็จะได้ใส่รหัสผ่านนะคะ แล้วก็หรือบางคนจะทำเป็นลายนิ้วมือนะคะ หลังจากนั้นก็คือการชำระรายการเสร็จสมบูรณ์ค่ะ